แฮ่ครับกลับมาอีกครั้งใน map Grow a Garden ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวไอ้นี่ เฮ้ย ตัวอะไรนี่ นี่ครับ Echo Frog ถ้าทุกคนได้ดูคลิป short ของผมไป ทุกคนก็จะรู้นะว่าผมเปิดได้ตัวนี้ แต่ก่อนอื่นผมจะมาเปิดนี่ก่อน Bug Egg เฮ้ย เปิดอันนี้ก่อนดีกว่า Night Egg มา let's go ปึ๊บ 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 อ๋อในเม่นเม่นไม่โหลด skin โอเค ก็ เม่นก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมมาเปิด Bug Egg เลย จะได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร ได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้ดีอยู่นะเนี่ย ได้ตั๊กแตน เอาวะ ผมนี่มันดวงดีจริงๆเลยวะขอเอาไอ้มดตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน พี่ครับ อันนี้เป็น ตั๊กแตนนะ ไหน ดูสิ อุ้ย ดูเหมือนว่า นี่ไงเดี๋ยวตั๊กแตน โอ้ ขอพรเลย โอ้ แบบนี้นี่เอง โอเค ก็จะเป็นการขอพร เหมือนจะทำให้แบบติดสถานะหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยว แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวกบฟ้าเลยแล้วกันนะ นี่ กบเรืองแสงสีฟ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวขอเอาอะไรออกดี ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้วัว ดูสิ วัว ทำให้ ของโตเร็วขึ้น เดี๋ยววันนะ เดี๋ยวดูน้องแมวแป๊บนึง น้องแมวคือทำให้แบบ ผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะทำให้มันโตขึ้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนละกัน ไหน ไปแล้ว นี่ไง นี่ไง เจอละ ไปไหน มานี่ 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาดิ เอากดไม่โดน โอ้ยหนู stop ก่อน stop ก่อน โอ้ย ไปไหนแล้ว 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 โอ้ ท่องคาถา ตั๊กแตนบริกรรมคาถาไหนดูสิ อ้าว นี่ไง เฮ้ย อย่าซิกแซกได้ไหม ได้โปรด ได้โปรด stop อยู่นิ่งๆ ได้โปรด โอเค หยิบขึ้นมาแล้ว กบ นี่นะ เจ้ากบ ก็คือมี skill ทุกๆ 14 นาที 47 วิ จะร้อง และทำให้แบบพืชใกล้ๆ random แบบพืช random ใกล้ๆ โตขึ้นแบบ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประมาณนั้น ผมว่ามันก็ไม่ได้โกงมากนะ สัตว์เลี้ยงแบบ ของอัปเดตเนี้ย เหมือนเอาไว้ช่วยมากกว่าแต่แบบ ช่วยเกี่ยวกับให้เราเอาไปอัปเกรดตรงเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้เอาไปอัปเกรด เดี๋ยวขอ ทำ quest นี้แป๊บ Take all moonlit plant นี่ไง ได้มาเพิ่มอีก 2 ฟองนะ ในเอก ต่อไปคืออะไร ในเอกอีกใช่ไหม ดูแป๊บ ใช่ ในเอกอีก เหมือนผมจะมาถึงตรงนี้แล้วนะ แยกกี่ quest 1 2 3 4 5 6 อีกแค่6 quest เท่านั้นผมก็จะได้นกฮูก เดี๋ยว มานี่แป๊บ อันนี้ก็จะเป็น สวนของผมที่ปลูกนะ โอ้โห โคตรรกเลย ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้นั่นแหละ เพื่อผลผลิตทางการเกษตร วางไป โอเค วางสิครับ ใกล้เกินไปหรอ เอาตัวนี้โอเค เหมือนสต็อกจะรีนะ เดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บว่ามันขายอะไรบ้าง ว้าว ว้าว ไม่ขายอะไรเลย very good มาก เป็นหนึ่งนะ ผมมีอะไรบ้าง ผมมี Hedgehog โอ้โห ค่อยๆโหลด skin ทีละนิด อันนี้ก็ Giant Ant นะ แล้วก็ ใน Seed Pack เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกัน ไป เฮ้ย Moon Glow เอาวะ mythic ไหนชีด เดี๋ยวเอาไปปลูกก่อน อันนี้ไนชีดคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอปลูกแป๊บนึง คือต้นอะไร อ๋อ ในดอกไม้นี่ น่าเก็บมาเลย แล้วก็ อันนี้ใช่ไหม ไหน Moon Glow โอ้ ผลมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ เป็นสีเขียวๆข้างบน สีเขียวๆเรืองแสง Torch Minecraft เดี๋ยวจะลองปลูกเลย ผมว่าคลิปนี้ผมโชคดีแปลกๆว่ะ เป็นเพราะคนดูหรือเปล่า ทำให้ผมโชคดีแบบนี้ อยู่นี่ไง 75% แล้ว ลงไปอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย หน้าตามันก็จะเหมือนแบบ ดอกบัว ผมว่า ผมย้ายดีกว่านะ ตรงนี้มัน ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เอาเป็นตรงนี้ก็ได้ โอเค ไว้นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดของผมนะ เป็นที่ปลูกเห็ดของผม แล้วก็อันนี้ก็เป็น องุ่น แล้วก็พริก แต่ว่าผมยังไม่เก็บ ผมว่าอยากรอให้มันแบบ ฟ้าผ่าหรือว่ามีน้ำแข็งติดก่อน แต่ว่ามัน ผมไม่เจอเลยอะ ไม่รู้เพราะอะไร อันนี้ก็แครอทคือปลูกทำ quest เฉย นี่ไง อ๋อ เนียนกับต้นแบมบูเลย ส่วนต้นข้าวโพดกับต้นมะเขือเทศผมก็ย้ายจากตรงเนี้ยสองที่ตรงนี้มาไว้แค่ตรงนี้ ไม่ได้ย้ายอ่ะผมตัดทิ้งแล้วก็เอามาปลูกใหม่เลย เดี๋ยวผมจะลองเดินหาดูแบบว่าแถวนี้มันมีอะไรที่มันติดมูลิสไหม นี่ไงทุกคนว่าใช่ไหมเนี่ย นี่เห็ดอันเนี้ย โอ๊ยอะไร เดี๋ยวผมจะลองเก็บดู โอ๊ยเก็บไม่โดน มันเก็บอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหนไหนไหนลองเอามาดู นี่ไง เป็นแบบทั้งเปียกทั้งมูลิสแล้วก็เป็นมัชรูม เดี๋ยวขอถามราคาดูก่อนว่าเท่าไหร่ 600,000 ก็ราคาดีนะ แต่ว่าผมจะเอาไปทำ quest ดีกว่า แล้วก็ผมลืมบอกเลย ไอ้153 ล้านตรงเนี้ย คือที่จริงผมมี 200 ล้าน แต่ว่าผมเอาไปซื้อ bug egg นั่นแหละ แล้วก็มันก็เลยเหลือ 153 ล้าน และที่ผมมีเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมไปขายไอ้พริกช็อกเก็ตโกมา คือตอนนั้นฟ้ามันผ่าลงมาแถวนี้แหละ แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ปลูกเห็ด ก็เลยไม่ได้แบบมีเห็ดฟ้าผ่าด้วย เพราะตอนนั้นเห็ดมันยังไม่ขาย ตอนนี้เหมือน restock แล้ว เดี๋ยวผมจะมาดูอีกว่ามีอะไรขาย มีแตงโม แล้วก็แบมบู ก็โอเค ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ก็น่าจะไม่มีอะไรละ คลิปนี้ก็คงขอประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย